ก็สวัสดีวันว่างๆนะครับก็ช่วงนี้ ไม่ได้ตัดคลิปเดี๋ยวพา หาอะไรกินดีกว่า ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ตัดต่อ เอามา ประจำอยู่เต็นท์นะฮะนี่ เต็นท์ของเรา มีอะไรบ้างส่วนมากก็ นะครับ ไป พาเที่ยวพาเที่ยว นี่ บรรยากาศโอ้โหหลังจาก ใช้คำว่า ฝนฟ้า ตกเรียบร้อยบรรยากาศดีฮะ แต่ ไปดูลองกองดีกว่า หาอะไรกินเล่น หาอะไรกินเล่น อันนี้ยังไม่สุกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะลองกอง ยังไม่สุก นี่นะเยอะด้วย เยอะด้วย มะม่วงหมดแล้วครับ อ่ะ พามาเที่ยว เดี๋ยวไปดู ลองกองลองกองทุเรียนทุเรียนจุดนู่นนู่นนู่นทุเรียน ทุเรียนพามาดูอันทุเรียน ฝนเพิ่งหยุดตก พามาเที่ยวหลังบ้านมีต้นทุเรียนนะ อ่ะนี่ต้นลองกองครับผม ต้นลองกอง อันนี้ครัว ครัวแบบฉบับบ้านๆอ่ะเคยเห็นไหม นี่เลยพามาดูครัวนะ ครัวฉบับแบบบ้านๆไม่ได้ทำครับช่วงนี้ ป่ะ นี่ต้นเงาะ นี่ต้นเงาะครับผม นี่ต้นเงาะเงาะหมดอย่างเนี้ยเอาจริงๆสองเมตรกว่าครับต้นนี้ต้นเงาะ อ่ะ นี่ต้นลองกอง ประเด็นหลักอ่า ต้นนี้ก็ออก มะละกอฮอลแลนด์ โอ้โหจะขึ้นไหวไหมเนี่ย มันช่ำฮะฝนตกนี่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  พามาดูนี่ นี่ แต่มันอยู่บนนู่นฮะปีนี้ไม่เยอะนู่น ขึ้นดีกว่า แป๊บแป๊บ ขอเวลาผูกกางเกง ต้องมัดกางเกงดีๆออกมาเยอะครับนี่ นี่ก็ออกมาเยอะเนี่ย เดี๋ยวหาที่สุกๆนะ กล้องอาจจะสายนิดนึงนะ ขึ้นมาละ นี่นะครับ ตรงนี้ อีกพวงหนึ่ง เนี่ยอยู่ตรงนี้ โอ้ยลูกไม่ใหญ่ อ่ะ นี่ ลูกไม่ใหญ่ฮะเนี่ย โอ้มันยัง แป๊บแป๊บ กล้องมัวเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เช็ดหน้ากล้อง อ่ะ พวงไม่ใหญ่ไม่สูงฮะ ประมาณสองเมตร ย้ำนะครับอันนี้คือเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ เชียงใหม่ภาคเหนือโอ้ย นี่ เชียงใหม่ภาคเหนือสองเมตรครับ ปีนี้ไม่เยอะนะปีนี้ไม่เยอะไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะครับปีนี้ไม่เยอะลองกอง มันไม่สุก ได้แค่นี้มันไม่สุก ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับตามกิ่งเนี่ยออกหมดเลยนะตามกิ่งเนี่ยจะออกเยอะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยออกนะ นี่ทุกครั้งเนี่ยตามกิ่งอย่างเงี้ยฮะ เต็มเลยนะครับปีที่แล้ว แล้วปีนี้ดู ถามว่าน้ำเยอะไหมน้ำถึงครับผมนี่ฝนฝนเพิ่งตก น้ำเยอะด้วยแล้วก็วันนี้แดดออกด้วย คง คงไม่คงไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราลงไปดีกว่า แป๊บเดียวก่อนนะครับผมขอลงกันก่อน ดูสิ หาน้ำล้างมือแป๊บหนึ่ง นี่น้ำฝนนะครับลองทิ้งไว้ คันกว่าเก่า มา สรุปมันยังเล็กครับ มันยังเล็กอยู่ พามาดูฟ้าหลังฝนดีกว่า ต้นไม้นี่จะมีน้ำน้ำอยู่หน้าบ้านประมาณนี้นะครับน้ำยังไหลอยู่เลย นี่หน้าบ้าน ฟ้าหลังฝนบรรยากาศดีมากนี่ ฟ้าหลังฝน พามาชมอะไรครับ นี่ปลูกถั่วอยู่นะ นี่อะไรเนี่ย คือ บ้านหน้าบ้านตัวเองครับไม่เห็นอ่ะมะเขือ นี่ต้นมะเขือ ต้นมะเขือ ถั่วนะครับต้นนั้นต้นถั่ว บรรยากาศดีครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศดีมากเลย ก็เลย ช่วงพักนะครับก็อยากให้เห็นบรรยากาศวิถีชนบทวิถีชาวบ้าน เนาะ นี่ถั่ว อ่ะเป็นไงบ้างครับนี่บรรยากาศเชียงใหม่ ร้อนไหมร้อนครับผม ไปเข้าบ้านดีกว่า ก็เอาสภาพฟ้าสภาพฝนในจังหวัดเชียงใหม่มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยังไงยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับแหมมาอยู่บ้านนอกรถเยอะด้วยดูดิ เวลาบันทึกเสียงนะ มันเสียงเสียงรถมันเข้าฮะ ดีมากครับผม